C Coupe ลุก C43 ต้องถามเขาเลย
แต่นี่รถผมเองครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับขายรถตัวเองแล้วครับขอขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เรามีหลายๆอาชีพนะครับนาฬิกาก็เพิ่งขายไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาขายรถกันเองแล้วนะครับแล้วคันนี้ไม่ใช่รถใครครับรถตัวเองด้วยครับ ครับ
อย่า
ทำไมอ่ะ
ไปพูดถึงเขาสิ
เราพูดถึงใคร
ไม่รู้อย่าไปพูดเอาเรื่องรถดีกว่า
กูพูดถึงรัฐบาล
นั่นแหละเอาเรื่องรถเอาเรื่อง
กูเนี่ยกูพูดตรงนี้เลยว่ากูไม่ชอบรัฐบาล
อ่ะ
กูพูดตรงนี้เลยกูไม่ชอบรัฐบาล
ยังไง ยังไง
เขาบอกแล้วรัฐบาลกินแบ่งกูซื้อมาล่าสุดซื้อ79ออก 19แม่งกินอย่างเดียวแม่งไม่เคยแบ่งเลย
อ่ะ แล้วเป็นไง ไม่เคยแบ่งเลย
กูเลยไม่ชอบรัฐบาล
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบกูเลยหันมาเล่นใต้ดิน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็มาจับกูเองไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีกคันนี้ไม่ใช่รถใครที่ไหนครับคันนี้เป็นรถผมเองครับใครติดตาม
เดี๋ยว ครับ ครับผม ครับ
Facebook ของผมก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีคันนี้มาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าขายคันนี้เรามีเป้าหมายใหม่
เป็นยังไงครับ
ครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันเป้าหมายใหม่คืออะไรแต่อยากได้มากมันเป็นฝันของชายหลายๆคนนะครับเด็กผู้ชายหลายๆคนก็มีไม่กี่อย่างนะมีรถผู้หญิง เงินพระปืนว่ากันไปนะครับ
แล้วแต่ชอบ
ผมไม่คลั่งอย่างเดียวที่เหลือไม่คลั่งอะไรเลยคลั่งรถอย่างเดียวใช่
ไออย่างที่สองไม่
ไม่มี
มีนะ
ไม่เคย
ไม่อ๋อโอเค
คิดเรื่องนั้น
พี่ผมเป็นคนดีครับเรื่องรถอย่างเดียวครับ
ใช่ เรื่องรถอย่างเดียวเรื่องผู้หญิงไม่มี
ไม่ค่อยมี
ใครก็รู้ ไม่มี
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
เรื่องนั้นเลยนะครับ
โอเคครับ
รถคันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz
เป็น
ปี 2016 นะครับคันนี้เป็นตัว
ครับพี่โอม
C Coupe เป็นตัว C250
ครับ
นะครับเป็นรถที่ผมใช้เองนะครับคันนี้รถผมใช้เองเดิมทีเป็นสีขาวนะครับแล้วเราก็ไป wrap นะครับไป wrap จากพี่บอยสติ๊กเกอร์นะครับพี่บอยสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ ครับผม
wrap อย่างดีเลยนะครับเป็นเทาเงานะครับ
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าเรียกเทาอะไรจะบอกเทาแลมโบก็ไม่ใช่นะครับมันจะคล้ายๆเทา RS5 เทา Audi ประมาณนั้นนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ก็ได้ใส่ชุดคาร์บอนค่อนข้างเยอะนะครับลิ้นคาร์บอนนะครับกระจังหน้าเป็นตัว
ครับ
Mercedes GT ล้อเป็นล้อนิชครับขอบ 19 ครับเบรกเป็น AMG อยู่ใน AMG 43 ก็ตรงรุ่นของมันนะครับใส่ทั้งหน้าและหลังนะครับอันนี้เป็นตัว cover นะคาร์บอน
ก็คือเป็นตัวครอบไปเลย
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ
side skirt ทั้งด้านซ้ายและขวานะครับเป็นคาร์บอนนะครับมาดูด้านหลังครับด้านล่าง
ด้านหลัง
เฮ้ยเหี้ยเหน่อซะแล้ว
อย่าเนอร์สิ
เหน่อซะแล้วนะครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็น ducktail คาร์บอนครับนะครับแล้วก็มีช่องดักลมนั้นเป็นคาร์บอนนะครับปลายท่อเป็น
คาร์บอน
AMG
AMG เหมือนกันนะครับ
นะครับ คันนี้นะครับได้มีท่อเปิดปิดวาล์วนะครับท่อเปิดปิดวาล์วตัวรถได้จูนเป็น stage 2นะครับคันนี้เป็นโช้ค
ครับผม
Bilstein
โอเค
โช้ค Bilstein
<laughs> โอเคพี่
ภายในก็เป็นดำแดงนะครับช่องแอร์ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาดูดีกว่าไหนๆนั่งแล้ว
เชิญได้เลยครับพี่อม
ช่องแอร์ตัวนี้นะครับมันจะคล้ายๆ CLS 53 นะ
ครับ
ช่องแอร์ตัวนี้นะครับคล้ายๆปีกอะไรปีกของใบพัดเครื่องบินนะครับ
เครื่องบินครับผม
พอเราเปิดมาจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่า
อ่า
ambient light นะครับ
ครับผม
ตัวนี้สามารถปรับได้ 64 สี แต่ถ้าปี 2016 มันไม่มี
ครับ
นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนทั้งช่องแอร์แล้วก็เปลี่ยนทั้งไฟ 64 สีมาด้วยนะครับ
ก็คือตามแผงข้างประตูก็จะมีหมด
ถูกต้องครับ
นะครับ
ในส่วนของคอนโซลนะครับ ในส่วนของคอนโซลตัวนี้ก็เป็นแบบคาร์บอน Kevlar แต่เป็น cover นะ cover คือแปะเข้าไป
ครับ
นะครับอ่ะที่บอกว่าวาล์วเปิดปิดท่อ
เผื่อใครไม่รู้
อ่ะ อันนี้นะ เวลาพอมันปิดอยู่ครับ เวลาเบิ้ลจะเบา
ครับ
เสียงมันจะเบา
ก็คือมันเหมือนเก็บเสียงให้
ใช่
ครับผม
แต่พอเราเปิดวาล์วเขาเรียก Sport Exhaust พอเราเปิดปุ๊บ
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
ขับเข้าหมู่บ้านแบบนี้อาจจะโดนเพื่อนบ้านด่า แต่พอเราเบิ้ลสมมติผมเบิ้ลเบิ้ลอยู่นะเบิ้ล
อ่า
เงียบในทันทีนะครับคันนี้วิ่งมาแล้วทั้งหมด 49,864 กิโลตีกลมๆว่า
ครับผม
50,000 ละกัน
50,000
นะครับตีกลมๆว่า 50,000 กุญแจครบ 2 ดอกครับ ภายในสวยนะครับ
สวย
เป็นหลังคาเขาเรียกว่าหลังคาแบบหลังคาแก้วแล้วกันนะครับ หลังคาแก้วนะครับ
ครับผม
หลังคาแก้ว ตัวนี้เป็นตัว coupe นะครับ เป็นตัว coupe จริงๆมันเป็นตัว 4 ประตูแต่เราก็เอาโป๊แล้วปิดเอา
ครับ
<laughs> ไม่ใช่
ต้องลงทุนขนาดไหน
ครับ อันนี้เป็นรถใช้เองนะครับรถใช้เองแล้วก็มีเป้าหมายใหม่นะครับ
ครับผม
ว่าจะขายคันนี้ แล้วก็ไปซื้อลาเฟอร์คันละ100 กว่าล้าน ก็เลยไปดู Lamborghini มานะครับแต่ว่าคันที่ไปดูเขาบอกว่าถ่านมันใช้
อ่า
2 ก้อน เราก็เลยหาชุดตัวที่มันเป็นถ่านก้อนเดียว แล้วรีโมทไม่ต้องมีสาย
อ๋อ ก็คือเป็นวิทยุเอาเลยบังคับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ใช่ วิทยุเดินได้ใช่ถูกต้องแล้วก็ดูแบบนั้นไปนะครับ
โอเค โอเคไปเรื่อยเลย
คันนี้โดยรวมสวยมากๆครับ
ครับผม
รถที่ผมใช้เองก็จะบอกแล้วว่าคัดสรรมาอย่างดี
ครับ
นะครับคันนี้เรื่องของการชนไม่ต้องถามนะ เรื่องของการ service ไม่ต้องถามคือเราดูแลถึงอยู่แล้ว
ใช่
นะครับคันนี้สวยบอกเลยว่าสวยอ้าวแอบบอกนิดนึงคันนี้เอามั่วๆไปจอดซุปเปอร์คาร์ตามห้างได้
<laughs> โอ้โห
มั่วๆเข้าไปได้มั่วๆเข้าไปได้
มั่วมั่วมั่วไปเลยนะ
มั่วๆเข้าไปได้เพราะเขาก็คิดว่าเป็นตัว 43 บางคนก็คิดว่าเป็นตัว 63นะครับอันนี้ก็มั่วๆเข้าไปจอดได้นะครับคันนี้สนนราคาอยู่เพียง
ครับ
2,490,000 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 2,490,000 บาทของแต่งตีด้วยสายตาตัวเองก็หลายแสนแล้วอะ
ใช่
นะครับ เฉพาะเบรกเดียวนี้ก็แสนกว่าบาทแล้วกัน
ครับผม
นะครับได้ลดประมาณนี้แล้วกันนะครับไปตีมูลค่าเองแล้วกันนะครับ2,490,000
ครับ
บาทจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดอยู่2 ล้าน 2แล้วแต่เครดิตของทาง
ประมาณนั้น เครดิตของทางลูกค้าด้วยใช่ครับ
แล้วแต่เครดิตของทางลูกค้านะครับ โทรหาเราได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ ให้ไวนะครับ อยากขายมากนะครับ <laughs> อยากขับสีส้มๆแล้ว
<laughs> สีแสบตาซะเหลือเกิน
มาจ่อไว้รอแล้วนะครับขายคันนี้ก็เอาไปดาวคันนู้นนะครับ
ครับผม
ความฝันของผู้ชายมีไม่กี่อย่างนะครับผมก็เปลี่ยนจากรถคันนี้เป็นความฝันในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันแล้วก็เติมเงินเพิ่มเติมขึ้นไป
ครับ เพิ่มเข้าไป
ในการพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับผ่อนสบายๆครับคันนี้ครับดอกเบี้ยถูกมากแค่เพียง 2.99 เท่านั้น
ใช่ครับ
เริ่มนะครับที่เพียง 2.99 เท่านั้นนะครับถ้าซื้อวันนี้แถมอะไรดีไม่รู้จะแถมอะไรแล้วกัน
อ่ะ
ผมมีเสื้อตัวหนึ่งมูลค่า 10,000 กว่าบาทนะครับของ
ครับ
ผู้จัดการทีม Mercedes ในชุด F1
ครับผม
ในชุด F1 เลยนะ
อ่ะ
เสื้อตัวเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะครับ
เป็นหมื่นเลย
เป็น หมื่นกว่าบาทของพูม่านะครับแถมให้แล้วกันถ้าชอบคันนี้นะครับติดต่อตามเบอร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ไวเลยนะครับอยากขายมากๆแต่ที่สำคัญรถคันนี้สวยมากๆครับผมเชื่อว่าของแต่งแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน
ครับผม ไม่นานแน่นอนครับ
นะครับแล้วก็ติดตามของพวกเรานะครับภาพนิ่งนะครับผมลงไว้ในนี้หมดแล้วนะครับประวัติรถคันนี้อยู่ในนี้เลยนะครับทางไหนวะเอาทางนี้ดีกว่าตรงกลางดีกว่า
อ่ะ อ่ะ
กูเห็นกล้องมันไม่สายตากูให้ตรงกลางเลยนะครับ
<laughs> โอเค
Facebook ของเราครับเข้ามาดูได้เลยนะครับภาพนิ่งคันนี้มีประมาณ100 กว่ารูปครับ <laughs> ไอผมชอบถ่ายรูปกับคันนี้มากนะครับ
เยอะเลย
แล้วก็ติดตามทาง YouTube ของเราครับตรงกลางนี้ครับตรงกลางนี้ครับตรงกลางนี้ดีกว่านะครับ TikTok ตรงนี้ครับ
อ่ะตรงนี้นะ
TikTok ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ <laughs> เข้ามากดติดตามพวกเราทั้งหมดได้นะครับที่
ครับผม
DCAR นะครับ DCAR ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ที่ขายรถครับแต่เป็นที่ที่มอบความจริงใจให้กับลูกค้านะครับผมเคยบอกหลายต่อหลายที่ว่าเราไม่ได้ขายรถหรอกครับเราขายความจริงใจแค่มีเพียงรถเป็นทางผ่านที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม